สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูธัญรัตน์เทียนเต้งหรือว่าคุณครูพี่เล็กคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะครูพี่เล็กจะพานักเรียนทุกคนไปเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ 27 มาตรากอกาค่ะมาดูตัวชี้วัดกันก่อนเลยค่ะ 1. อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจองและข้อความสั้นๆได้บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้ 3. คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดได้ 4. เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคสั้นๆง่ายๆได้ 5. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะครูพี่เล็กก็มีเพลงมาตรากอกาที่สนุกสนานมากๆมาฝากนักเรียนทุกคนกันค่ะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เด็กทั้งหลายยังจำได้ไหมแม่กอกาในมาตราไทย เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกดเราต้องจดจำ เต่าวัวเสือมีกูไก่ปลา ปลาโลมามาลาจระเข้ คำเหล่านี้ไม่มีตัวสะกดนั่นคือแม่กอกา เป็นอย่างไรกันบ้างคะสนุกสนานใช่ไหมคะสำหรับเพลงมาตรากอกาที่คุณครูพี่เล็กนำมาฝากนักเรียนทุกคนกัน ต่อมานะคะมาตรากอกาเรา มาฟังนิทานเรื่องบ้านน่าอยู่และสังเกตคำที่อยู่ในมาตรากอกาแล้วช่วยกันจับใจความไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นิทานเรื่องบ้านน่าอยู่เช้าวันเสาร์พ่อนำตู้โต๊ะและเก้าอี้มาทาสี วาทีช่วยถูพื้นที่เลอะเทอะ นารีช่วยคุณแม่ทำครัว แม่ทำบะหมี่ใส่เนื้อปูยำมะเขือและสาคู ทั้งสี่คนมีความสุขที่ได้ช่วยกันทำให้บ้านน่าอยู่ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่ได้ฟังไปแล้ว คำถามนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามเดี๋ยวคุณครูพี่เล็กจะถามนะคะจากนิทานที่ได้ฟังนักเรียนคิดว่าบ้านน่าอยู่ควรเป็นอย่างไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก บ้านที่น่าอยู่นั่นก็คือมีพ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ส่วนคำในนิทานที่เป็นคำมาตรากอกาคุณครูพี่เล็กฝากนักเรียนสังเกตว่ามีคำว่าอะไรบ้างด้วยนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนทุกคนคุณครูพี่เล็กก็มีความรู้เรื่องมาตรากอกามาฝากนักเรียนทุกคนกันค่ะ มาตรากอกาหรือแม่กอกาเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่าไก่กอไอไก่ไม้เอกไก่ เช่นคำว่าเรือรอเอือเรือค่ะจะสังเกตได้ว่าพยัญชนะที่ผสมกับสระนะคะก็จะเกิดเป็นคำแต่คำในมาตรากอกานั้นจะยังไงคะไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะสังเกตให้ดีๆนะคะนักเรียน ต่อมานะคะนักเรียนทุกคนเรามาฝึกอ่านสะกดคำมาตรากอกากันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะนักเรียนเห็นไหมคะเป็นรูปของอะไรเอ่ยเป็นรูปกาสะกดว่ากอากา สะกดไปพร้อมครูพี่เล็กอีกครั้งนะคะ กาสะกดว่ากอากา ต่อมารูปที่สองค่ะรูปอะไรคะที่อาจจะวิ่งอยู่ตามทุ่งนาหรือ อาจจะวิ่งอยู่ที่ไหนอีกคะ หลังคาบ้านนั่นก็คือตัวอะไรคะหนูนั่นเองค่ะสะกดนะคะหอนออูหนูค่ะสะกดพร้อมกับคุณครูพี่เล็กเป็นครั้งที่สองนะคะหนูสะกดว่าหอนออูหนูค่ะ รูปที่สาม อะไรคะ นั่นก็คืองูนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะสะกดนะคะงูสะกดว่างออูงู สะกดพร้อมกับคุณครูพี่เล็กนะคะงูสะกดว่างออูงูค่ะ ต่อมานะคะครูพี่เล็กจะพาไปดูรูปที่4กันค่ะนั่นคือรูปของอะไรคะรูปโบนั่นเองค่ะโบสะกดว่าบโอโบต่อมารูปอะไรคะรูปน้องหมา หมาสะกดว่าหอมออาหมาค่ะ และรูปสุดท้ายรูปโซ่นั่นเองค่ะโซ่สะกดว่าซอโอโซไม้เอกโซ่ค่ะสะกดพร้อมกันนะคะ โซ่สะกดว่าซอโอโซไม้เอกโซ่ค่ะ ต่อมานะคะเรามาฝึกอ่านคำในมาตรากอกากันต่อนะคะนักเรียนทุกคน มาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งตา หู โถ ปา อายา ทา หา งา ชามา ลา ดี ตี ปีชี ซี ยี รี และคำสุดท้ายคำว่ามีค่ะ ต่อมาคำว่าพี เก เข เฉ เสเห เซ เท เร เลรูปู ทาสี บะหมี่ เก้าอี้ เต่านา ทายา เรือใบ ไม้โท เลอะเทอะ และคำสุดท้ายคำว่าเฉอะแฉะค่ะ ต่อมาเรามาฝึกอ่านประโยคที่มีคำมาตรากอกากันบ้างค่ะนักเรียนทุกคน ไปเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคที่1คุณป้ากำลังทำอะไรคะ คุณป้า ป้าและพี่อยู่ในครัวกำลังล้างผักอยู่เลยใช่ไหมคะ ต่อมาประโยคที่2ค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะนักเรียน กำลังเทน้ำนั่นเองค่ะ เน เท น้ำค่ะ ประโยคต่อมาเลยค่ะ เขาทำอะไรอยู่คะนักเรียน พ่อแม่ทำนา เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อมารูปต่อมาเลยนะคะ เขากำลังทำอะไรอยู่คะ เขาไปปาเป้านั่นเองค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ปู่ถูหู พ่อซื้อเรือใบ ย่าผ่ามะเขือ น้าเทน้ำเกลือ แม่วัวดูรั้ว เธอหัวเราะ เขาเคาะกะลา ค่ะ หลังจากที่ได้ฟังเพลง ได้ฟังนิทาน ได้เรียนรู้มาตรากอกา เรียนรู้คำในมาตรากอกา สะกดคำ ฝึกอ่านเป็นคำ ฝึกอ่านเป็นประโยคในมาตรากอกาไปแล้ว สนุกสนานกันใช่ไหมคะนักเรียนทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้เรื่องมาตรากอกากันเลยค่ะ มาตรากอกา หรือเรียกว่าแม่กอกาก็ได้ เป็นคำไทยที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะนักเรียนทุกคนในกิจกรรมน่ารู้หนูทำได้นะคะ คุณครูพี่เล็กนะคะ ก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนฝึกอ่านคำในมาตรากอกาในหน้า 145 ด้วยนะคะ และทำแบบฝึกหัดในหน้า 146 147 และ 148 ด้วยค่ะ นักเรียนทุกคนจะต้องตั้งใจทำนะคะ เขียนให้ตัวบรรจงสวยงาม เมื่อนักเรียนเขียนผิด ลบใหม่ให้สะอาดนะคะ ทุกครั้งเลยก่อนลงมือเขียนใหม่ค่ะ และในหน่วยการเรียนรู้ที่ 27 ในวันนี้ มาตรากอกา คุณครูพี่เล็กก็ขอขอบคุณและสวัสดี ไว้เจอกันใหม่นะคะ นักเรียนทุกคน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย